Morning morning มาวันนี้จะตัด หญ้าใครจะมาตัดช่วย ดูพริกดู วันนี้อากาศจะเริ่ม เพราะว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะเข้าหน้า Herbst Herbst หมายถึงว่าต้นไม้ก็จะเป็นสีแดง ใครจะมาเก็บพริกช่วยเนาะยกมือขึ้นค่ะ ฟังอยู่นะน้องมนตรีฟังอยู่เด้อ ดอกบานชื่นนี้ก็ยังบานสะพรั่งอยู่เนาะ ก็ยังบาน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 สีนี้ก็สวย ดอกเล็กดอกใหญ่ไม่ว่าขอให้มาเป็นดอกเป็นดอก ไปตัด ดอกเล็ก ความสุขอยู่กับสวนฟังเพลงอยู่นะคะ ฟังเพลงอยู่ ลูกมาแล้วนะลุงมาตัด ต้นนี้แหละค่ะ ต้นที่เป็นมงกุฎดอกส้มจะตัดออก เพราะว่ามัน ถ้ามันแก่แล้วเราก็ตัดออกเราก็จะเหลือแต่ ช่วงหน้าหนาวเราก็จะเก็บสวนนะคะ ชีวิตของเมืองนอกก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ไปตัด ใครจะมาตัดช่วยกับวีวีนี่ถ้ามันแก่แล้วเราต้องตัดออก ฟังไปด้วยเต้นไปด้วยนี่แหละ ฟังไปด้วยเต้นไปด้วยวีวีจะตัดออก ใช้กรรไกรตัดออกนั่นนี่ ใครจะมาตัดช่วยวีวีนะ เอากรรไกรทำไมไม่เข้าเนาะวันนี้เอากรรไกรอีกอันหนึ่งไปไหน เอากรรไกรก่อน ค่อยๆตัดไป ถ้ามันแก่แล้วต้องตัดค่ะ ถ้าเราแก่แล้วมันก็ต้องตัดออก ใครจะมาตัดช่วยวีวีเด้อ ฟังอยู่เดี๋ยวถ้ามีเพลงมันๆก็จะลุกขึ้นเต้นมาตัดช่วยหน่อยนะคะ มาตัดช่วยเห็นวีวีตัดไหมคะ เห็นวีวีตัดไหม ใครจะมาทำสวนอันนี้มันแห้ง ต้นนี้มงกุฎดอกส้มเห็นไหมมันแห้ง คือต้นคาบอ แล้วก็ค่อยตัดออกไปค่ะตัดออกไปอย่างนี้ มันแห้งแล้วที่เป็นดอกสีส้มจำได้ไหมคะ ความสุขอยู่กับสวน ก็คือต้นคาเทวีวีวะซะ เราก็จะเอาไปทิ้งถ้ามันที่เป็นดอกส้มๆสวยๆนะ จำได้ไหมคะ วีไม่ใส่ถุงมือหรอกขี้เกียจ มันคือต้นข่านี่ใครบางคนก็ไปทำเป็นหญ้าเดคอเรชั่นได้นั่น ความสุขก็อยู่กับสวน ความสุขอยู่กับธรรมชาติ หน้าดำๆ ความสุขเนาะ มีคล้ายคลึงกันเหมือนครูพรบอกว่าอะไรนะ ครูพรบอกว่า <laughs> ปลูกทุกอย่างที่กินได้ สายเขียวขจี นุ่นพริกเต็มสวน ผักอีตูก็เต็มสวน ผักนางตู่เหรอ บาซิลิคม หน้าหนาว นี่แล้วมันแห้งเราก็ตัดออกไป หน้าหนาวมันก็จะขาวโพลน หน้าหนาว อยู่ได้แต่ในบ้านหน้าหนาวไม่ได้มีเวลาออกมาสวนค่ะ เปเชียนนะเมืองนอกเนาะ หน้าร้อนก็สวย มันต้น บางคนเอาไปทำเป็นเดคอเรชั่นนะ ปีหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวตัดอาจจะให้ดู ปีหน้ามันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ มงกุฎดอกส้ม ดอกส้มมันจะบานเหมือนกล้วยไม้ แต่ต้นมันเหมือนข่าตะไคร้เนาะ ใครเนาะจะมาตัดช่วย ความสุขสูดอากาศหายใจเช้าๆที่สวน แล้วก็ปีหน้าเขาก็จะงอกขึ้นใหม่หัวมันก็ยังหัวหอมนี่นะคะ หัวก็เหมือนหอม หอมหัวใหญ่เห็นไหมปีหน้าก็จะงอกขึ้นสวย ตัดเสร็จแล้ว ปลูกแค่2กระถางไม่อยากปลูกเยอะ เอามาเอายาไปให้งัวเนี่ย ใสๆได้นี่คือหญ้าเนาะ มันดอกหญ้าแต่ดอกสีส้มสวย ใสๆมาน้องใสๆมาเอาหญ้าไปให้วัวนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพร
ดอกนี้มันจะเป็นดอกสีส้ม คลิกก็ไปดูดอกนี้เป็นดอกสีส้มเวลามันแห้งวิวิก็จะตัดออกเอากระถางลงไปข้างล่างไปเก็บเพื่อปีหน้าก็งอกขึ้นมาใหม่
สวัสดีค่ะ
ก็ยังต้นข่าเทวีวีว่าสั่นแมน เหมือนต้นข่านะเพื่อนบอกว่าเอ้า เพื่อนบอกมันต้นข่าเทวีวีว่าสั่น นั่งตัดอยู่สวน สูดอากาศหายใจ ความสุขเราสั่งได้นะคะ ความสุข ตัดให้หมดกระถางนี้ ความสุขเราสั่งได้ ความสุขเราสั่งได้ ตัดให้หมดแล้วกันนะ ฟังไปด้วย เดี๋ยวจะไปเต้นที่สวนก็ได้ ดื้อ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  สาวแหล่บ้านนา เนี่ยปีตัดแล้วก็เอาไปเก็บลงแคเลอร์ปีหน้าเอาขึ้นมาใหม่เขาก็โอ๊ะแมงอะไรกัดมือ Vivi มันแมงอันงอดตอดดา นี่แหละค่ะ แต่มันก็เป็นความสุข Vivi ชอบทำสวน มันดีต่อตาต่อใจนะคะ ทำสวนเนาะสวนสวยด้วยมือเรา
ยังค่ะไม่เป็นไรวันนี้
สวนสวยธรรมชาติ
เมื่อเช้ากินข้าวเหนียวมันอิ่มมากเลยไม่หิวเลย วันนี้ วันนี้โกกผมเป็น เหมือนพระอะค่ะก็เลยเดี๋ยวคงไม่เปิด
ไฮไลท์เอา พระอะไร ได้ฟังมาเด้อครูพร Vivi กำลังอยู่สวน ถ้า จังหวะเต้นก็จะยืนเต้นดื้อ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  เต้นที่สวนนะ Vivi จะทำสวน ทำสวนดอกไม้ ป้าดูเอ้าหมดแล้วใกล้หมดแล้ว ตัดได้ ถ้าก่อนดูสิ ต้นมันเหมือนต้นข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะมาเอาไปให้งัวเด้อใส่ใส่เอ้ย ก็จะเอาเก็บไว้
คุณมนตรีรับไปก่อนเลยค่ะแป๊บ
นี่ก็จะเอาเก็บไว้ปีหน้า ปีหน้าเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ เห็นไหมเพื่อน เสร็จแล้วเสร็จโอ้ยมีแมงอะไรกัน แมงอหย่างจกมือนี่ อันนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาไว้ปีหน้าปีหน้างอกขึ้นใหม่คลิกเข้ามาดูที่ต้นเป็นสีส้มสวยๆนะคะ เหลืออีกกระถางหนึ่ง เหลืออีกกระถางหนึ่งก็จะตัดออกนะคะ ตัดออกมาคือใบตะไคร้ที่มันโบใครจะมาตัดช่วยเนาะก็เศร้าหำหามัน ไปดื่มน้ำแล้วมาตัดต่อ ตัด เหมือนต้นตะไคร้ใช่ไหมคะ เนาะคือต้นตะไคร้เนาะว่าซั่น เวลาพักแพ้วพักสะระแหน่กับบ่อึดบ่อยาก ปลูกไว้ประดับประดาไม่มีใครมากินช่วยเลย ปลูกไว้ สดชื่นนะดอกบานชื่นนี้สะอ้อนสอน บรรยากาศ เมืองนอกวันนี้สลัวสลัวแต่ ปลูกแต่ของไทยๆภูมิใจมาก Vivi ปลูกอะไรก็สวยเนาะ เพราะว่าใส่อกไงใส่อกใส่ใจลงไป ใส่นมสดกับไข่นะคะไม่ใช่นม Vivi นะนมสด พูละพุ่มใหญ่พื้อยู่ อันนี้พุ่มใหญ่มากเลย พุ่มใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากสวยมากเลยนี่ แล้วทำไมมันมัวมัวมันสะท้อนแสงเหรอ